BP Channel ครับ วันนี้ผมอยู่กับน้าติ๊กสมชาติ ยิ้มศิริครับ วันนี้งานชื่อว่าสวัสดีคุณครูนะเขาบอกว่าเป็น God Teacher นะครบรอบ แปดสิบ ปีของน้าติ๊กสมชาตินะครับนะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างผมรู้สึกหามารวมที่นี่เต็มเลย
ครับ รู้สึกปลื้มใจปลื้มใจและดีใจ
ครับ
งานนี้ไม่มันเป็นจัดมาเหมือนกับเป็นความลับ
อืม
โดยน้ำเพิ่งรู้เมื่อกลางเดือนที่แล้วนี่เอง
อ๋อเขา
เขา
เขาเก็บเงียบเลย
เขา เขาเก็บเงียบไปเลยสองคน
อ่าอ่า
ในในสมัครพรรคพวกนาเนี่ย
ครับ
คุณเอกับแดนเนี่ยแล้วเขาเป็นคนเก็บเงียบพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้
อืมอืมอืม อืม
คือเราก็รู้อะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจัดให้เราทีนี้ก็จัดให้ใครเป็น
อ่า อ่า
งานอะไรต่ออะไร
อ่า
จะจัดมีโปรแกรมอะไรเพราะเพราะเรากลุ่มเราเนี่ยคิดเราคิด academy ตลอดเวลาว่าจะ
ครับ
จัดนู่นจัดนี่อะไรเงี้ยเพื่อสอนเด็กอะไรเงี้ย
อ่าอ่า สอนเด็กสอนเด็ก ทุกวันนี้ก็ยังสอนนะนะ
สอนสอนอยู่สอนอยู่สอนอยู่
อืมอืม แปดสิบปีไม่ยอมเลิก
มันมันสอนแล้วมัน
อืม
มันมีความสุขอ่ะ
ครับ
มันมีความสุขแล้วก็แล้วยิ่งแล้วยิ่งถ้าเราบอกเขาแล้วเนี่ย
ครับ
เขาทำได้เนี่ย
อืม
เรายิ่ง
ภูมิใจนะ
ภูมิใจแบบ
อ่า
โอ้เหมือนเป็นยาชูกำลังวิเศษที่สุดเลย
กี่ปีแล้วที่ทำหน้าที่ครูทำหน้าที่ผู้สอนมานะ
อะไร ห้าสิบสามปีแล้ว
เดี๋ยวเชื่อ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
เลิกเร็วสิก่อน
เลิกฟุตบอลเพราะเลิกเร็วเพราะว่าเอ็นขาดก่อน
อ่า อ๋อ
ร่างกายเพราะสมัยก่อนเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
ครับ
ไม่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 
เอาง่ายคือคุมมาหมดแล้วยกเว้นฟุตบอลหญิงบอลหญิงเคยไหม
ในท่าเรือเคยสอนในท่าเรือเคยสอน
อ่าอ่า
เคยเคยสอน
คือทุกอย่างเนี่ยผ่านหมดแล้ว
ผ่านมา
อ่าแล้วอะไรคือความภูมิใจที่สุดในชีวิตของการเป็นทำฟุตบอล
ชีวิตที่ผ่าน คือคือได้แชมป์เอเชียที่กาตาร์
อ๋อใช่ครั้งเดียว
เพราะเราเราครั้งเดียวตั้งแต่
ฮะ
เวลานี้สถิติยังไม่มีใครลบได้เลย
ไม่มีไม่ใช่
ยังไม่มีใครลบได้
ครับครับ
ที่เราไปแชมป์นอกบ้าน
อืม
และสิบสิบหกปีเมื่อก่อนมันมีถ้วยทองใช่ไหมมีถ้วยทอง
อืม ครับฮะแล้วพูดถึงลูกศิษย์ที่น้าปลื้มใจภูมิใจ มันมีเยอะ
เยอะ
เลือกมาสักหน่อยดิมีใครบ้าง
เยอะมาก็มีกิติศักดิ์เสนาเมือง
ครับ
ลีซอร์
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็บุญเกียรติ
อ่า
พวกนี้ก็นั่น
ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตู
อ่ารูปหล่อนะ
รูปหล่ออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
จากเขาไม่มีอะไรเลยจนเดี๋ยวนี้มี
ครับ อ่า
มีฐานะมีชื่อเสียงมีอะไร
ครับ
แต่ทั้งหมดในลูกศิษย์ที่ดังๆเนี่ยเขาไม่เคย
อืม
เวลาน้ามีกิจกรรมอะไรหรือคุยอะไรหรือปรึกษาหารืออะไร
อ่า
หรือขออุปกรณ์
ไม่มีใครเคยปฏิเสธเลย
ไม่เคยมีใครหรือขออุปกรณ์ที่จะไปสอนเด็ก
นะ
ไม่มีใครปฏิเสธ
คืออันนี้ภูมิใจและดีใจละ
ภูมิใจ
นะนะ
เพราะเราไม่ได้คิดเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง
ครับครับ
เออ
อืมอ่าน้ามีอะไรที่จะพูดกับแฟนบอลไหมวันที่ครบรอบ แปดสิบ ปี birthday ไหม
ก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณและปลื้มใจด้วยที่ มีวันนี้โดย
ครับ
โดยโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
อืม อืม
ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับด้วยจริงใจครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณน้ามากครับผมครับครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ